ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับแนวทางฮานอยสำหรับวันที่ ยี่สิบเก้า เดือน สิบสอง กับป้านิดหวยฮานอยเหมือนเดิมนะคะ จะสิ้นปีอีกแล้วเนาะ วันคุยกันแต่เรื่องสิ้นปีนับวัน เหลืออีกแค่สามวันกับวันนี้นะคะ สามวันแล้วก็จะเป็นปีใหม่พศหกสิบเจ็ดกันแล้วเนาะ ใครที่ได้โบนัสกลับบ้านป้าก็ยินดีด้วยนะคะ แต่สำหรับใครที่ไม่มีโบนัสเราก็สู้กันต่อไปเนาะ เผื่อแนวทางของป้า อาจจะทำให้ ไม่ได้ถึงโบนัสของเพื่อนๆที่เขาทำงานโรงงานก็ได้กินหมูกระทะก็ยังดีนะคะ แต่ป้าขอกล่าวอีกทีแนวทางของป้า เป็นเพียงแนวทางประกอบการตัดสินใจนะคะ ไม่แนะนำและสนับสนุนการกระทำที่ผิดกฎหมายนะคะ วันนี้มาพบกับตัวเลขเด่นของป้าเลย ตารางตัวเลขเด่นของป้า ซูมเห็นชัดๆเลยนะคะ ศูนย์ หนึ่ง สอง เจ็ด แปด สี่ เหมือนเช่นเคย ป้าก็จะจับตัวเลขให้ แต่ถ้าใครไม่ชอบตัวเลขที่ป้าจับให้ สามารถนำตัวเลขในตารางของป้าไปจับเองกันได้นะคะ วันนี้มาดูตัวเลขที่ป้าจับให้ วันนี้เขียนตัวใหญ่ๆโตๆกันเลยเพื่อความชัดเจน สองศูนย์ สองหนึ่ง ศูนย์เจ็ด ศูนย์สี่ เจ็ดแปด สี่แปด ชอบไม่ชอบก็เอาพิจารณานะคะ สำหรับสามตัว สามตัว อีกสูตรหนึ่งของป้านะคะ สองแปดแปด สองเก้าศูนย์ เจ็ดหกศูนย์ สามศูนย์แปด ค่ะ เมื่อวานก็เจาะไปที่ แปดศูนย์ เข้า วี ไอ พี นะคะ สำหรับอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง กด ซับสไครบ์ และช่วยมาดูคลิปของป้าให้จบหน่อยนะคะ เป็นกำลังใจให้ป้าเนาะ ขอบคุณค่ะ